อ๋อแต่นั้นมันยังไง
อะไรลูกเอ้ย หมาไปทุกห้อยหมาพบ ลูกเอ้ยมันวับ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 กลางคืนเนาะทีแรกหมาจะทิ้งแล้ว มาว่าเอออะไรวะ แสงไฟมันวับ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 เนาะ
ซึ่งนี่เอามาทำเปิด
มามาว่ามาถามลูก
จะเอามาถามว่า
ถามก่อน
ถามว่าเป็นยังไงเป็นอะไรใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันก็คือหอย เป็นตัวหอย
ค่ะ
หอยโขหอยโข่งอะถ้าบ้านเราเขาเรียกหอยโข่งก็เป็นเปลือกหอยตัวหอย
ค่ะ จ้ะขัดยังไงก็ไม่ออกลูก
ไอ้กากเพชรนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ มันก็เป็นปกติของหอยนะครับมันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หอยตัวนี้น่าจะนานแล้วแต่ถามว่า
จ้ะ
เอ่อแล้วนี่ พาไปให้ร้านทองเขาดูด้วยใช่ไหม
อ่าร้านทองเจ๊เจ๊แกนั่งอยู่นี่แกบอกให้มานี่เลยแกว่าไปเลยแกว่า
อ๋อ แต่ขอบคุณและดีใจมากเลยที่อุตส่าห์เอามาให้ดูแต่เบื้องต้นเราดูก็คือเป็นเปลือกหอยธรรมดาครับมันไม่ได้ไม่ได้มีราคาอะไรมาก
จ้ะจ้ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าว่าในหอยเนี่ยมีมุกอยู่จะมีราคาเพราะว่ามุกเนี่ยถ้าอยู่ในเนี้ยจะเป็นมุกเมลูเพลิน
อืม
เพราะว่าตัวนี้เป็นมุกหอยโข่งแต่เนี่ยมันไม่มีมุกมันเป็นแค่เปลือกหอยธรรมดา
ค่ะ แต่มันสวยนะลูกนะ
ใช่ครับมันคลาสสิกมันสวยเพราะมันมีแสงสะท้อนมีแบบกากเพชรอะไรประมาณนี้
ข้างในข้างในก็มีด้วยลูก
ใช่ครับอืม
คัดมาเนี้ยขัดสกอตไว้ก็มันไม่ออกอะลูก
เก็บไว้แม่เก็บไว้เพราะว่ามันก็มันยังไม่เป็นที่ตลาดต้องการแล้วก็มันไม่มีราคามันก็เหมือนเหมือนกับว่าเปลือกหอยธรรมดาครับแม่เนี่ยเหมือนกับเปลือกหอยธรรมดา
เออแต่ว่าขายไม่ได้ลูก
ขายไม่ได้ครับคือมันยังมันไม่มีราคาเราเก็บไว้เป็นสิริมงคลเก็บไว้ให้กับตัวเองได้
นั่นเออ
ครับเพราะว่าแต่ว่าถ้ามีมุกอยู่ข้างในเนี่ย มันก็จะมีราคาครับเพราะว่าอันนี้คือเปลือกหอยธรรมดา
อ๋อมาเข้าใจแล้วอืมอืม จ้ะแต่ว่ามุกมันติดอยู่ที่คิดนะ
เพราะ เออมันมันถือว่าไม่ใช่มุกครับแม่เนี้ยมันก็เป็นแบบพวกเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าชั้นเนเคอร์พวกแคลเซียมของเปลือกหอย
อ๋อค่ะ
ครับแต่แม่เก็บไว้เก็บไว้เป็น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 สิริมงคลก็ได้ครับถ้าเราโอเคแต่ไม่ได้มีราคานะครับแม่
เป็นอันมงคล จ้ะ
จริงๆแล้วเราเนี่ยขายไข่มุกเราดูไข่มุกได้เบื้องต้นแต่นี่คือเปลือกหอยแต่ถ้าว่าเมื่อหนึ่งเมื่อใดหอยตัวเนี้ยมันมีมุกอยู่ข้างในจะมีราคาเพราะว่านี่คือ
ว่า อ่ะลูก อ๋อนี่มันไม่มีแล้วมันมัน
หอยหอยโข่ง
แต่ไอ้แต่ไอ้ที่อยู่เรียกว่าว่าว่าเราลูก
ได้ ได้มันสวยครับแม่เนี่ยมันเอาวิบวับวิบวับเนี่ยน่าน่าจะเป็นแบบพวกอ่าแคลแคลเซียมของมันที่ว่าสะอ่าเกล็ดมันนะครับ
เออ
อันนี้ออกมาแล้วน่าจะนานแล้วแม่เก็บไว้นะ
อ๋อ ค่ะ จ้าจ้าจ้า
ครับอยู่ไกลไหมนี่
อยู่ของผสมไงไอ้
อ๋อ
ของผสมไง
เอามาส่งแล้วนะที่เกาะกลาง
บ้านเดิมอยู่ภาคเหนือพุ่น
อ๋อได้ครับแม่โอเค
นะลูกนะ
ครับไม่เป็นไรครับยินดีครับแม่
จ้า จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ไม่ใช่อะไรกลัวตำรวจจับมาแล้ว <laughs>
ไม่จับไม่จับครับ